อ่าเอากี่ win ครับเอาสิบ win สิบเหรียญก็ได้ครับ
เจ็ดเจ็ด เจ็ดพี่เจ็ดเจ็ด
อาจารย์ครับ
Yeah yeah ดมดมแต่ไม่กัดเพลงกูไม่มีนมนมมาให้จับมึงเมาแล้วมือซนซนแล้วไม่หลับเหมือนหมาไว้เข้ามาดมดมแล้วไม่กัดอ๋อดมดมแต่ไม่กัดทั้งประเทศไม่เข้ามาชนชนแต่ไม่หักในมือกูป๊อกเลยลงลงมาไล่ฟลัดอยากเหยียบกูกันให้จมจมแต่ไม่ดับอ๋อได้ขอนแม่งคมคมอยู่ในฝักบอกไปแล้วว่ากูยังคงคงอยู่ในสักแต่วงการแม่งยังจมจมอยู่ในปลักเห็นพวกมันยังวิ่งกันวนวนอยู่ไกลจัดรอบที่แล้วมึงคงคงโดนไปหนักไล่เก็บกันทีละคนคนจนไม่ดับถึงแม้ว่าพวกเราจนจนแต่ใจจัดสู้ไม่ได้ก็ปลงปลงอย่าอายอย่าไปอับเป็นไงล่ะแผนที่พวกมึง
พี่ไปเอากับคนที่ใส่เสื้อโฮเอ็มเลยพี่ เนี่ยพี่ เล่นเล่นเล่นอีกวินหนึ่งเดี๋ยวจ่ายทีเดียวเลยยี่สิบ
เหรอ
เล่นเล่นอีกวินหนึ่งอ่ะ
ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายทีเดียวพี่
เล่นกับใครครับเล่นใคร
เล่นกับคนนั้นนะพี่
ถ้าเป็นแอคอาร์ตเข้ามาชาร์จถ้าเป็นฮีโร่สกอยที่นั่งซ้อนท้ายมึงเขาเรียกว่าอีโง่แจ๊ดถ้าเป็นหลอนนะแจ๊ดหรือมาริโอไอ้แจ๊ดห้าวีเย็ดเฮียแจ๊ดดิวโดโถยเฮียแจ๊ดเย็ดแม่แจ๊ดนิโมไม่รู้ใคร fake กว่ากันระหว่างไอ้เฮียแจ๊ดกับนีโน่เคยเป็นตลกที่กูชอบมากกว่าใครแชทที่มึงลบมึงก็รู้อยู่แก่ใจกูอยากได้คำอธิบายมากกว่าไลค์ตอบไอจีเมื่อสามเดือนกว่าที่แล้วง่ายกว่าไหมตอนนั้นอยากได้มิตรภาพมากกว่าไฟชื่อเสียงที่ได้ไม่เคยโชว์มากกว่าใช้ลงมาใต้ดินพามึงทัวร์ยิ่งกว่าไกลแล้วเสือกมาเจอกันตอนอยากสมองยิ่งกว่าไบรเวลากูแทงรวมเลนกลางมึงต้องออกพวกเพื่อนพี่น้องกูมีเพียบไม่ต้องคอถ้าพี่กูบอกว่าให้พอกูก็พอขอโทษทีซีนพวกกูไม่อยากดูมึงก็กรอถ้าได้แค่ครึ่งครึ่งกลางๆมึงก็ฟอถ้าอยากจะขึ้นเป็นตำนานมึงต้องรอไม่ต้องสนสันดานกูดูสันดานมึงก็พอด่านายกกันแทบตายมันแจกเงินมึงก็ยอ
ทำได้แค่ดมแต่ไม่ทนกูละงงแต่ละคนเอาแต่เลียเอาแต่อมกูละปงอย่ามาซนไม่มีที่ไม่มีพรมให้มึงเดินไปตรงๆอยู่ในโลกที่กลมๆเดี๋ยวมึงจมเห่าแล้วมึงหอนที่อยากกัดเดี๋ยวกูสอนอันดับแรกแต่ถนอมอันดับสองมึงอย่าหลอนต้องสนองให้สยองก็ฉลองใครทนไม่ไหวให้มึงถอนกลับไปนอนอยู่ในหมอนแล้วมึงจำกันเอาไว้ว่าอย่าพามไม่มีใครสอนและอย่ายุ่งเรื่องชาวบ้านไม่เป็นไรกูไม่ห้ามแต่ว่าหัวมึงกูข้ามกูไม่สนถึงไม่มีใครจ้างมีกันน้อยไม่ต้องมีกันเป็นร้อยแต่พวกกูยังพร้อมกูยังทำมึงคอยใช่เลยสัตว์มึงต้องเหมาะกับสกอยกูไม่ง้อมึงหรอกแค่ไปดูชิงลอยฮะ
ดมดมแต่ไม่กัดเพลงกูไม่มีนมนมมาให้จับมึง
ครบแล้วครับครบแล้ว
เออเอาคนนั้นเลย
คนไหนครับคนไหน
เนี่ยกูให้เขาไปแล้วที่เหลือมึงจ่ายนะ
อะไร
นะ
อะไรพี่
กูให้เขาไปเหรียญหนึ่งอะ ที่ที่ที่เหลือมึงจ่ายเขาตัว
เหรียญหนึ่ง เหรียญเดียวเหรอ